อัศวินสายลมสีฟ้าวินมิวครับ
เป็นเม
วินมิว
สวัสดีครับ มักนี่ KnightRes สีเหลืองครับ
สวัสดีครับ ผมบอสบอสในเลสสีแดงครับ
วอส
สวัสดีครับแซมนายเรสสีชมพูครับผม
สวัสดีครับคิวสีดำครับ ครับผมวันนี้ก็ถือว่าพวกเราได้โชว์ไปงานโชว์เพลงอะไรมาบ้างครับเมื่อกี้
อ่าพวกเราเมื่อกี้นะครับมีโชว์เพลง My Princess นะครับ แล้วก็ Blue Shower ซึ่งเป็นเพลงพิเศษที่พวกเราเอามา cover
ได้ครับผม
ของวงนะครับพี่มิว
มิลครับทุกคน
ได้แล้วครับ
ครับ วันนี้พวกเราตัดสินใจที่จะเปิดด้วยโชว์น่ารักน่ารักนะครับผมวันนี้พวกเรามาในธีมอะไรนะครับ ที่เราคุยกันไว้
วันนี้เรามาในธีมเป็นเหมือนกับกาแฟในยามเช้าครับผมชอบความอบอุ่นครับ
อ่า มาชมกาแฟ เพราะว่าทุกๆเช้าเนี่ยเราจะต้องแบบดื่มกาแฟนะไปทำงานเหนื่อยๆใช่ไหมครับ ก็พวกเราก็จะเป็นกาแฟที่ทำให้ทุกคนฮิวในวันนั้นๆนะครับ
ครับ
เรามาเติมพลังกันครับ เน้นๆเลยครับตอนนี้
เหมือนมาปลุกทุกคนก่อนแบบไปลุยงานหนัก
ได้ อ่ะโอเค วันนี้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวทุกคนก็อยู่กันอีกถึงค่ำเลยเนาะเราจะปล่อยให้เคว้งอย่างนี้ไม่ได้ เราไปต่อกันกับที่เพลงมันๆเลยดีกว่า